ขนมเปี๊ยะดราม่ามาแล้วค่ะ อันนี้เรากดของฟินฟินมา ของเพชรสลินเนี่ย เรากดไม่ทัน แต่จะกดมาลอง อันนี้ของฟินฟิน รสอะไรวะ แป้งยืดฝอยช็อกค่ะ เป็นแป้งยืดฝอยช็อกค่ะ อันนี้เรากินแบบไม่เวฟเลยนะ อุ้ย ก้อนไม่ใหญ่นะก้อนไม่ใหญ่ อันนี้เราสั่งมาขนาดอะไรวะ200 กรัมนะ แกะก่อน แกะอะไรวะโอ้ แป้งนุ่มนะแป้งนุ่มดูดิ นุ่มอ่ะ ภายนอกได้อยู่นะภายนอกได้ อันนี้เรากดไปประมาณ 2-3 วันได้ของ Oh my god เอามันก็ช็อกโกแลตนะเธอ โอ้ ว้าว โอ้ Oh my god เฮ้ย เธอนี่คือไม่ได้อะไรเลยนะดูจ้ะ แป้ง แป้งหนานิดนึงนะแต่ก็ได้อยู่ แต่ปกติเราเป็นคนไม่ชอบฝอยทอง ลองกินดู ดูแป้ง เหมือนแป้งมันมีความแบบ เหมือนจะสุกบ้างไม่สุกแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาทำให้เป็นแบบนี้ไหมตรงเนี้ย แต่เราชอบนะเราชอบอ่ะ สำหรับเราถือว่าผ่าน เธอ ดูช็อกโกแลตจ้ะ ดูช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่เยอะมาก ไม่รู้ว่า เป็นเพราะว่าเขาแก้ไขสูตรแล้วหรือว่ายังไงนะ แต่เราผ่าน อร่อยอยู่นะเธอ ฉันต้องกินหมดเลยเนี่ย ปกติเป็นคนไม่ชอบฝอยทอง แต่อันนี้คือเรากินได้ ปกติเป็นคนไม่กินฝอยทองเลย อร่อยเวอร์ เดี๋ยวจะรีบไปกดของเพชรลินมาลอง จะดูว่ามันจะ ต่างกันแค่ไหน ทำเราถูกผัก